สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไปเด็ดปลาทูสดมาจะมาเฮ็ดปลาทูนึ่งจ้า ละลายน้ำเกลือไว้เลยจ้า ปลาหกโตวข้อยใส่ใส่เกลือส่ำนี้ล่ะจ้า ปริมาณเอาจ้า คนให้มันละลายเลยจ้ะเกลือ พอเกลือละลายแล้วเราก็ไปทำพิธีจกตับจกเหงือกน้องออกจ้า ดึงออกมาทางปากเลยเด้อจ้าเด้อ จกจั่งซี้ทุกโตเลยจ้า บางคนเพิ่นก็ใส่หางช้อนจ้า เพราะเพิ่นเซียนแล้ว ข้อยลองใส่แล้วบ่สำเร็จจ้า ท้องปลาข้อยแตกหมด <laughs> เสร็จแล้วก็อาบน้ำให้น้องจ้าพี่น้อง เอาน้องมาล้างน้ำทีละโตละโต ความสะอาดให้เขาจ้ะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำทำกินได้ทำขายเก่ง ตามสไตล์ข้อยนั่นล่ะจ้า และก็สูตรนี้บ่มีเค็มจ้า มีแต่นัว จากนั้นก็เอาน้องไปลอยเล่นน้ำเกลือไว้สักหนึ่งชั่วโมงจ้ะ เกินชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ แต่ข้อยใส่ชั่วโมงเดียวกำลังนัวบ่เค็มจ้า สูตรนี้บอกเลยเฮ็ดกินหลายเทื่อแล้ว พอได้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ไปทำการหักคอน้องเลยจ้า ปลาทูหน้างอคอหักจ้า หักเลยจ้า หักเลยจ้า ตัวใดมันหักยากก็เอากรรไกรตัด ข้างในมันมีหม้องตัดให้คอหักคออยู่จ้ะ สำหรับข้อยบ่ยากค่ะ ข้อยหักเลย จากนั้นก็นำน้องไปอบซาวน่าเลยค่ะ ทำการนึ่งเลยจ้า สี่สิบห้า นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง หรือแล้วแต่เบิ่งว่าตาน้องใสเหลือกเบิ่งเราบ่ ถ้าตาน้องยังเหลียวเบิ่งเราอยู่แสดงว่ายังบ่สุก ถ้าตาขาวๆแล้วแสดงว่าสุกแล้ว พอปลาสุกแล้วก็พักให้มันเย็นแล้วเก็บเข้าตู้เย็นเลยจ้า เข้าช่องฟรีซไว้ เอาไว้ถ้ากินจ้า แค่นี้แหละจ้าบ่ยากสูตรของข้อย ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สูตรกินได้ สูตรทำขาย